มัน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 น่าฟังไหม ท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นและท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคำที่ท่านสบถออกมาเนี่ย ท่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสบถออกมาเนี่ยอปีจันไรเอ่ยอะไรเอ่ยกะเลวราชเนี่ย ดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไรให้ท่านเลยดิฉันแค่แนะนำท่านท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาสิกาก็ได้หรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนหนึ่งก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คำพูดแบบว่าเขาเป็นกะเลกะเลวราชเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยดิฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะ คนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยรู้ว่าท่านไม่เคยป่วยเหรอท่านไม่อาพาธเหรอ เป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพยาธิธรรมโมหิพยาธิงอนัตติโต ฮะ คนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ท่านไม่เคยอาพาธเหรอแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอาพาธของท่าน มาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกัน
แรงนะ
แค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเป็นพระท่านจำได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพญาอินทรีว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนิสัยเหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมาก ตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหยียดอุเทนเนี่ย อุเทนเนี่ย เนี่ยสึกดิฉันสึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิม นะท่านต้องเอามือลูบหัวท่านดูบ้าง เนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียรติท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรติท่านอยู่จะเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ ท่านมีความรู้อ่ะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอก แต่ท่านต้องลดอัตตาของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอ่ะไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ย แค่ดิฉันแนะนำนิดเดียวอ่ะท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะ ฮะเอาพีจะไลเนี่ยอะมันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอคะ
แรงนะ
ฮะท่านอยากไปไปนั่งวิปัสสนาหน้าบัลลังก์ศาลไหมคะ ดิฉันถามท่านหน่อย มาด่าถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามแต่เอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเถอะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนำว่าเออ ให้ท่านน่ะปลดปลงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลย ไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลยท่านอุเทนเป็นโยมก็แนะนำพระได้ทำไมแนะนำไม่ได้ล่ะ เออแล้วแต่ท่านแทนที่จะพูดโดยธรรมอย่างเงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็น สาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศสภาพมันไม่ได้
ไม่ได้ด้วยนี่
มันไม่ได้ไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครก็จะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ มันไปเกี่ยวอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศสภาพคนอื่นเหรอ
พระได้นี่
ศาสนาพุทธมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ทำไมคะบันบันเดาะบันบันเดาะ ไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบันเดาะบวชไม่ได้เหรอท่านก็ไปเรียนเก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมันตปาสาธิกาท่านก็เรียนมา ท่านไปเรียนเก้าดิฉันก็ไปเรียนเก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไม่ได้โง่ไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะ ก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ำว่าดิฉันน่ะมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนำอาจารย์เบียร์ให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนำให้ไปหาหมด เนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกัน อันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไปบอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขา เออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่าน อัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนั่นน่ะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่ว่าเวลาท่านเทศสอนน่ะกล้องกี่ตัวล่ะ นะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่นะมันมีแต่อัตตาหรือเปล่าคำถาม คำถาม ฮะ ท่านปกป้องธรรมหรือท่านปกป้องอัตตาในตัวท่านคะท่านอุเทน <laughs> ท่านก็ต้องถามตัวท่านนะ โยมก็ไม่บังอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะ หรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่าอัปปีจันไรนะมันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ด่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่
เยอะมาก พอเวลาได้ที ว่า กูจะเพียงพำ วัดนาจะเพียงพำก็เลยออกมาเสนอหน้า หลังจากหายไปนานวันนี้ก็ออกมาเสนอหน้าแสดงความเห็นถึงวัดนาป่าพงและแสดงความเห็นถึงกูในขณะที่ป่วย ค่อนแขกคารวาสเดี๋ยวแอดมินกูอย่าลืมตัดคลิปไว้นะเดี๋ยวกูจะไปร้องสำนักพุทธกูจะไปร้องมหาเถรสมาคมแล้วกูจะตามติดด้วยว่าจะทำอะไรบ้างไหมกูจะเดินทางเข้าไปร้องเรียนเจ้าอาวาสด้วย ถ้าพระเหล่านั้นไม่ทำอะไรกูจะประจานกลางทาละกำนัน กูจะเปิดเผยสู่ สาธารณะให้เห็นกันไปที่ประจักษ์ว่าปกป้องคนชั่วคนเลว ทำลายคณะสงฆ์กูจะปกป้องศาสนา แบบที่พวกมึงชอบปกป้องกันกูจะทำ มึงจะได้รู้ว่าที่พวกมึงปกป้องกันอ่ะกูก็ใช้วิธีเดียวกันกับที่พวกมึงใช้วิธีการเดียวกันในการปกป้องคือการกล่าวโทษ กูก็จะกล่าวโทษแบบที่มึงกล่าวโทษกู เดี๋ยวร้องไห้รอบที่สาม ร้องไห้หาเธอหรือ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
เพลงเพลงพูดเนื้อเพลงให้ฟัง มหาบอกว่าอาจารย์อวดอ้างว่ามียาน กูบอกตอนไหน กูไม่เคยพูดเลยว่ากูมียานกูมียานเดียวคือยานตรงเตง ถ้าท่านบอกว่ายานตรงเตงใช่กูมียานจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้อวดอ้างกูมีจริงๆกูเปิดโชว์ก็ได้ ท่านอยากดูไหมล่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ดู กูมีจริงๆยานตรงเตงไงเดี๋ยวกูกูกูเดี๋ยวกูสายให้ดูด้วยอ่ะ กูสามารถปัดซ้ายปัดขวาด้วยนะ มีย่อมียกยืดหยุ่นยืดหยุ่นดึงดังดึงดังอย่างนี้ได้นะจ๊ะนี่มีขึ้นแบบอย่างนี้ได้ด้วยนี่อย่างนี้ได้ด้วยนี่ นี่พึบพับพึบพับอย่างนี้เลยเอาไหมล่ะกูมียานนี้จ้ะยานกูมีจริงๆกูไม่ได้อวดอ้างกูมีจริงด้วย ยานตรงเตงเลยจ้ากูมีจริงๆถ้าอันนี้กูพูดกูใช่แต่ถ้ากูบอกกูมียานอย่างรู้กูไม่เคยพูดเลยจ้ะอย่ามาตอแหลใส่ความกู ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ทำแอคเข้าโรงพยาบาลไอเบียก็เรื่องของกูกับกูจะแอคเข้าโรงพยาบาลหรือไม่แอคเข้าโรงพยาบาล แต่กูก็ก็เงินกูไม่ใช่เงินมึง สิทธิ์กูไม่ใช่สิทธิ์มึงกูจะเข้าตรงไหนก็ได้กูจะเข้ากูจะออกเดี๋ยวกูจะเข้าไปใหม่ก็ได้ มันแล้วแต่กู กูจะแอคไม่แอคแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับตัวกูเองอะ ทำไมล่ะอิจฉากูเหรอไม่มีปัญญานอนโรงพยาบาลดีๆไม่มีใครมีไม่มีปัญญาไม่มีใครมามีปัญญาจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้อย่างกู เวลามึงป่วยเป็นไงล่ะนอนอยู่บ้านแดกดาพารากูนอนนู่นนอนแดกอาหารหรูอยู่ในโรงแรมอยู่ในโรงพยาบาลอิจฉากูเหรอไม่มีคุณสมบัติไม่มีความไม่มีความสามารถในการที่จะขยับขยายตัวเองไปนอนได้แบบนั้นอิจฉากูเหรอตายสิ สะสมพวกทรัพย์บำเพ็ญไว้บำเพ็ญบุญไว้เยอะๆเผื่อวันหนึ่งตายมาเกิดเป็นคน อ๋อถ้าไม่ได้เกิดเป็นคนก็มีโรงพยาบาลสัตว์นะโรงพยาบาลสัตว์นอนห้อง วี ไอ พี ก็มีมานอนอยู่ในตู้ใสๆอย่างมึงแล้วก็นอนดมยาในตู้อ่ะเวลานั้นเจ้าของก็มา ทำใจดีๆนะลูกเดี๋ยวแม่ก็มารับนะลูกเดี๋ยวก็หายนะลูก เนี่ยอันนี้ก็พกทรัพย์ของหมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมึงไปเกิดเป็นหมานะแล้วเกิดในตระกูลดีวันนะนะวันนะดีเนี่ยหน่อยหน่อยละกันนะเผื่อมึงจะมีโอกาสได้ไปนอนโรงพยาบาลสัตว์ดีๆกับเขาบ้าง อากดซื้อของในตะกร้าเลยจ้าทุกเห็นพระแต่งกรให้อาจารย์ยาวมากอาจารย์เห็นหรือยังยังนะกูขี้เกียจฟังเขาอ่ะกูรู้สึกไม่เป็นประโยชน์กูก็เลยไม่ฟัง กูจะฟังเฉพาะคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมกูไม่ฟัง ถ้าพระที่มีคุณธรรมจริยธรรมกูจะฟังท่าน ถ้าพระท่านใดไม่มีคุณธรรมจริยธรรมกูไม่จำเป็นต้องฟัง จะเดินทางปลอดภัยจ้ะ กลับจากโรงพยาบาลแล้วเหรอปากแซบขึ้นเลยนะแน่นอนจ้า กูแซบอยู่แล้วจะไม่ต้องกลับจากโรงพยาบาลกูก็แซบเหมือนเดิมจ้า เป็นไงล่ะอีพวกที่ค่อนแขวนดูดวงกูไว้เป็นไงล่ะกูจะป่วยอย่างนั้นกูจะโดนมีดหมอผ่าตัดแบบนี้นี่ไงกูนั่งแหกปากด่าอยู่เนี่ย สะใจไหมล่ะ